ครับสวัสดีครับ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ หกสิบสาม ครับ ขออภัย เอ่อผมอยู่ที่เขาใหญ่วัดป่าสุขใจชะอมครับ เอ่อเมื่อสองวันที่แล้ว วันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เมื่อวาน ยี่สิบสาม วันนี้ครับ ไฟป่าลุกลามมองเห็นแต่ไกล ตั้งแต่บ่ายสองโมง สามวันแล้วครับ ตอนนี้ใกล้เข้ามาทุกที ด้านหลัง จะเป็นหมอกควัน จากไฟป่าคงจะไหม้ไปเรื่อย สงสารสัตว์น้อยใหญ่ ที่ต้องมาล้มตายจากไฟป่า สงสารพี่น้อง ที่ต้องอดอยาก ที่ต้องเผาป่าเพื่อล่าสัตว์ พี่น้องหมดอาชีพ พี่น้องขาดแคลนน้ำ พี่น้องไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง ป่าที่รกขนาดนี้ด้านโน้นนะครับ เป็นเขตอุทยาน ด้านนี้ก็คือเขตวัดครับ มีร่องน้ำแบ่งตรงกลางครับ เป็นรถแมคโคร เรากำลังทำด้านทิศเหนือ สามจุด ผมอยู่นะครับ ก็จะมีฝุ่นละอองของ ใบไม้เผาปลิวว่อน พร้อมกับ ควันขโมงโฉงเฉง สามวันแล้ว ดังนั้นครับ ฝากพี่น้อง ให้ช่วยกันรักษาป่าต้นน้ำ ผมบอกว่าพื้นที่แห้งแล้ง การซ้ำเติมด้วยการเผาป่า สงสารสงสารสัตว์น้อยใหญ่ เจ้าหน้าที่อุทยาน เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ผู้รับผิดชอบก็น่าจะหนักใจ เพราะว่าขุนเขาที่กว้างใหญ่ไพศาลนี้ จะเอาน้ำขึ้นไปยังไง แต่ที่นี่เริ่มต้นแล้วครับ วัดป่าสุขใจ ถ้ามีเงินเยอะๆ อยากจะซื้อพื้นที่ทั้งหมด ที่พี่น้องปลูกมัน ปลูกป่า ทำธนาคารน้ำ ให้สัตว์บนเขาใหญ่ได้มาอาศัย อยากมีตังครับ ฝากผู้ที่ มีเงินมีทอง อยากสร้างป่าไม้ ช่วยกันมาซื้อที่ ใกล้ๆวัดป่าสุขใจ ให้เป็นแหล่ง ปฏิบัติธรรมให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของสรรพสัตว์ต่างๆ ที่จะต้องมาอาศัย ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับ พี่น้องประชาชนที่อยู่บนเขาให้สรรพสัตว์ได้มาพึ่งพิง เมื่อคราเดือดร้อน กว่าร้อยปี เสด็จพ่อล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า ได้เปลี่ยนชื่อ ดงพญาไฟเป็นดงพญาเย็น ทำสะพานทำถนนทำทางรถไฟสระบุรีโคราช ผู้คนล้มตายมากมาย วันนี้ ร้อยกว่าปี จากดงพญาเย็นที่ล้นเกล้าพ่อรอห้าคนมาอยู่ที่นี่มีแต่ความสุขครับท่ามกลางป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ วันนี้เดือดร้อนครับ กลับกลายเป็นดงพญาไฟดงพญาเพลิงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง พี่น้องชาวไทยจะต้องช่วยกันหวงแหนช่วยกันรักษา ป่าเขาใหญ่มรดกโลกป่าเป็นมรดกผืน สุดท้ายกลางประเทศไทย ธนาคารน้ำใต้ดินเท่านั้น จะตอบโจทย์ ที่นี่เริ่มแล้วครับ ติดตามนะครับสวัสดีครับ